ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายแมวมาใส่ปุ๋ยกระเทียม แล้วก็หอมปีสีขาวกับสีส้ม ปลูกตั้งแต่วันที่ 14 พฤศจิกา 2568 มื้อนี้วันที่ 30 พฤศจิกา 2568 เนาะ ปุ๋ยที่ใส่ยายแมวก็ใส่สูตรปุ๋ยเร่งก่อนเนาะ 30-00 บ่ต้องใส่หลาย เฮาใส่น้อยๆ ก่อน เพราะว่าต้นเขายังบ่แข็งแรงเนาะ ก็หว่านเลยจ้า นี่เป็นกระเทียมเนาะ ค่ะ กระเทียม กระเทียมกับหอมปี หว่านเสร็จก็สิรดน้ำเลย นี่ หนาว ปีนี้อากาศหนาวค่ะ กระเทียมค่อนข้างงามนะ แต่ระวังโรคเชื้อราเนาะ ค่ะ เนี่ย แต่ยายแมวยังบ่ได้ฉีดยาเหีย เพราะว่ารอให้เขาใหญ่อีกจักครั้งก่อน รู้สึกว่าผักคาดหดหมดละ <laughs> ปีนี้หนาว หนาวมาก หนาวแรง ค่ะ มื้อนี้ก็มาหว่าน หว่านเสร็จ เพราะว่ายายแมวสิหว่านนี่ต้องรอให้สายๆ เนาะ ให้น้ำหมอกแห้ง ถ้าเฮาหว่านตอนมีน้ำหมอกหรือใบผักเปียกอยู่เนี่ย ปุ๋ยเขาสิละลาย แล้วก็สิทำให้ผักใบไหม้เนาะ ใบไหม้ใบแห้ง เพราะว่าเฮารดน้ำบ่ทันน่ะเนาะ ค่ะ ต้องรอให้แห้งหมอก ให้น้ำหมอกแห้ง <laughs> จะค่อยหว่านค่ะ หว่านแล้วก็เฮาก็เปิดน้ำรดเลยค่ะ เพราะว่าป้องกันบ่ให้ปุ๋ยละลายถึกต้นถึกยอดเขาเนาะ ค่ะ วิธีหว่านปุ๋ย มันเป็นปุ๋ยเร่ง เพราะว่าถึกน้ำหรือถึกอากาศนี่สิละลายไวกว่าปุ๋ยหมักเนาะ ปุ๋ยหมักคือปุ๋ยสูตรเนาะค่ะเนาะ พุ้นน่ะ ตอนลงหัวพุ้นน่ะ ยายแมวถึงสิใส่ปุ๋ยสูตรเนาะ สิใส่ปุ๋ยเร่งก่อน ปุ๋ยเร่งคือ 30-00 บางคนก็ใส่ 46 แต่ยายแมวบ่ใส่ 46 เพราะว่าสิแรงเกินไป มันสิแฮงเกินเนาะ ก็มัก 30-00 เพราะว่าเขามีปุ๋ยหมักผสมพร้อม ก็เลยเอาสูตรนี้ค่ะ คลิปนี้ขอส่ำนี้เนาะ กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ